วันนี้ครับเราอยู่กับเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Oppo นะครับที่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมให้คำนิยามแบบสั้นๆเลยว่านี่คือเรือธงของ Oppo ที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ผมเคยเล่นมานะครับและเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่สมดุลที่สุดของทั้ง 2 โลก 2 โลกในความหมายของผมคือโลกของ Android และก็โลกของ iPhone ถ้าเราเป็นคนที่เล่นมือถือ Android เราคงอยากได้เรือธงที่มันสเปคแรงอยากได้เรือธง Android ที่กล้องเทพๆซึ่ง Oppo Find X9 Pro ให้ทุกอย่างได้ครบเลยหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้ iPhone มาก่อนคุณคงอยากได้สมาร์ทโฟนสักรุ่นหนึ่งที่สามารถใช้งานคู่กับ Apple Ecosystem ของเราได้อย่างเช่นการควบคุม Mac และที่สำคัญครับความง่ายในการใช้งานหรือคำสั่งลัดหรือแม้กระทั่งปุ่มซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้ iPhone มาก่อนคุณแทบจะไม่ต้องปรับตัวเลยกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ดังนั้นส่วนตัวผมแล้วเนี่ยนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาเรือธง Android สักรุ่นหนึ่งเอามาใช้งานในแบบที่ครบถ้วนทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นในโลกของ Android หรือจะเป็นโลกของ iPhone สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเหนืออื่นใดครับผมได้มีโอกาสเอาน้องเขาไปใช้งานมาเนี่ยประมาณ 1 สัปดาห์นะครับมีหลายอย่างมากครับที่ผมชอบแล้วก็มีหลายอย่างมากที่ผมไม่ชอบเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับว่า Oppo Find X9 Pro นั้นคุ้มค่าไหมถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อมาใช้งานถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับผม เรื่องแรกที่เราจะคุยกันนะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของตัวกล้องเพราะว่ากล้องของ Oppo Find X9 Pro เนี่ยมันพิเศษมากๆถ้าเราเทียบกับเรือธงตัวอื่นๆและปีนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกครับที่ Oppo มีสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งานคู่กับเลนส์เสริมหรือที่เราเรียกว่าบ้องซูมได้แล้วผมเองในฐานะคนที่ใช้มือถือมาเยอะก็มีคำถามเหมือนกันครับว่ากล้องของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงหรือเปล่าและผมเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้ Oppo เรือธงเป็นเครื่องหลักมาหลายรุ่นมากๆแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ผมก็ใช้ Oppo Find N5 เป็นเครื่องหลักมาอยู่นะครับเฮ้ยมันใช้ดีจริงขนาดนั้นจริงหรือเปล่าทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอผมเปิดประเด็นมาที่เลนส์แรกเลยที่คนน่าจะถามกันเยอะคือเลนส์ tele periscope 200 ล้านพิกเซลในสมัยของ Oppo Find X8 Pro Oppo มีเลนส์ periscope มาให้ 2 ตัวเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกที่มี periscope คู่และก็ขายได้จริงๆนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่คือ 1 ละคุณต้องใช้พื้นที่เยอะมากกับ 2 คุณไม่ได้มีฟังก์ชัน tele macro Oppo Find X9 Pro ครับแก้ไขปัญหาของตัวเองมาให้เรียบร้อยใน gen นี้คือคุณได้ระยะ 2 ระยะนั้นแต่อยู่ในร่างร่างเดียวและคุณสามารถใช้ tele macro ได้ซึ่งลักษณะการทำงานแบบนี้ครับมันจะไปละม้ายคล้ายคลึงกับ iPhone 17 Pro Max แต่ว่า Oppo Find X9 Pro นั้นดีกว่าแง่ไหนบ้าง 1 คุณสามารถถ่ายมาเต็มความละเอียด 200 ล้านได้และไม่ใช่เป็นความละเอียด 200 ล้านแบบไก่กาลาเล่แต่เป็นความละเอียด 200 ล้านที่ Certify หรือว่าทำงานร่วมกันกับแบรนด์กล้อง Hasselblad โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองโหมด Hasselblad High Res ให้ได้ดูกันนะครับว่า 200 ล้านกับ 48 ล้านของ iPhone เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนี่ให้ดูนะระยะพอๆกันนะแล้วก็เป็นเลนส์ซูมเหมือนกันนะครับให้ดูเต็มความละเอียดแล้วเรามาดูกันว่ามันจึ้งแค่ไหนนะครับอันนี้ 200 ล้านของ Oppo แชะ สังเกตนะครับมันจะมีการเหมือนกับ blend ภาพขึ้นมานะชิปจิบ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 ใช้เวลาประมาณ 3-5 วินะครับส่วนของ iPhone นะครับกดแชะได้เลยนะครับได้เลยแต่มาดูคุณภาพกันคุณดูขนาดไฟล์นะ ของ iPhone 17 Pro 5 เมก <laughs> ของ Oppo ครับ 30 เมก นี่ภาพที่ไม่ได้ซับซ้อนนะ ถ้าซับซ้อนผมเคยเจอแบบ 50 เมกก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแตะๆซูมมาดูกัน โหอันนี้ก็ชัดแล้วนะ แต่คุณดูตัวนี้ก่อน นี่ คุณดูตัวนี้ก่อน นี่ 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 <laughs> นี่ อันนี้คือสุดแล้ว อันนี้ยังไปได้อีกนิดหน่อย ดูความคมความเนียนครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพมาให้แล้วกัน ว่าแบบเป็นยังไง 2 เลนส์ tele ตัวนี้มีฟังก์ชันในการซูมที่พิเศษมากๆ 1 คือเราสามารถกดซูม 3x optical zoom แล้วได้คุณภาพที่ดีมากๆได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอา 3x ของเขาเนี่ยมาตั้งต้น แล้วเทียบกับเลนส์ full frame ที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ยครับ มันจะเป็นระยะประมาณ 70มิลลิเมตรซึ่งเลนส์ tele ที่เราฮิตกันในยุคปัจจุบันนี้จะมีอยู่ 2 ระยะคือ 85มิลลิเมตรกับ 70มิลลิเมตรบางคนก็ชอบเลนส์ 70 มากกว่า เพราะมันสามารถถ่ายคนที่นั่งกินข้าวฝั่งตรงข้ามกับเราได้ ก็เลยเป็นอีกเลนส์หนึ่งครับที่ช่างภาพสาย portrait เขาชอบกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ให้มัน close up กว่านั้น คุณก็สามารถเลื่อนเข้าหาได้ในเดียวกันคนที่เป็นเลนส์ 85มิลลิเมตรไม่สามารถถอยหลังกลับมาหา 70มิลลิเมตรได้ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเขาถอยหลังกลับมา มันจะเป็นการใช้เลนส์หลัก crop เข้าไปแทน นี่คือสิ่งที่ Oppo Find X9 Pro ให้คุณได้ครับ คือคุณเลือกระยะตั้งต้นได้ใกล้มากกว่าคนอื่นเขากับอีกหนึ่งอย่างครับที่หลายๆคนกังวลกันคือ ด้วยความที่ว่ามันเป็นซูมตั้งต้นแค่ 3x เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปสู้กับไอ้พวกซูมตั้งต้น 3.7x 4x หรือ 5x ที่เป็นเรือธงแบรนด์อื่นในท้องตลาดได้ไหมเท่าที่ผมไปลองมากับทีมงานนะครับสู้ได้และไม่ใช่แค่สู้ได้ครับชนะด้วยทั้ง iPhone ทั้ง Samsung ที่เราไป test มาระยะ Optical Zoom นั้นไกลกว่า ขนาดเซ็นเซอร์นั้นใหม่กว่า ขนาดเซ็นเซอร์ก็เป็นแบบ gen ใหม่เหมือนกันแล้ว แต่ Oppo Find X9 Pro ชนะครับ คุณลองดูอย่างภาพที่เราไปถ่ายเทียบมากับ iPhone 17 Pro Max ก็ได้นะครับ เพราะว่า iPhone เนี่ยมันเพิ่งเปิดตัวมาใกล้ๆกัน ก็เลยแบบอ่ะจับมาเทียบให้ดู แล้วคุณจะเห็นเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยทั้งความสว่าง ทั้งสีสัน ทั้งความคมชัด ทั้งการที่มี AI เติมความละเอียดเข้าไปให้ มันไม่แพ้เลยนี่หว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองซูมไกลให้ดูนะ ระหว่าง Oppo Find X9 Pro กับกล้องของพวกแก๊ง iPhone 17 Pro 17 Pro Max นะครับ ถ้าเอาแบบเท่าของ iPhone นะ iPhone จะได้แค่ประมาณ 40x ของ Oppo เอาแบบสุดๆเลยก็ประมาณ 120x คุณดูขนาดการซูมที่มันต่างกัน นี่คือความต่างระหว่าง 120 กับ 40 นะครับ ถ้ากดถ่ายมาแปะ ถ่ายมาแปะ โอเค เรามาดูผลลัพธ์กัน อันนี้คือซูมสุดนะ มาขยายดูกัน 120x กับ 40x นะครับ อ่ะ เห็นไหม ซูมไกลเทียบกัน ไม่ต้องไปคอนเสิร์ตก็ได้ครับ ซูมตุ๊กตาใกล้ๆบ้านเหมือนผมก็ได้ ลองไปดูระยะที่เราซูมไปหาตุ๊กตาว่ามันไกลแค่ไหนลองดูความไกล แล้วดูกลับมาที่ภาพที่เราได้ จากมือถือ ดูดิ แล้วดูความนิ่งนะ ดูความนิ่งของสองคนนี้ ดูการแบบให้ AI เติมรายละเอียดให้ ป้าบ คนละเรื่องเลยอันนี้คือยังเห็นเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างอะรอยยงรอยเย็บรอยขนอะไรคือครบหมดอะนี่คือไม่เห็นอะไรละ 40x นะครับอันนี้คือสุดละของ iPhone อันนี้ 120x คือสุดแล้วกันของ Oppo อีกอย่างหนึ่งนะที่ gen ที่แล้วเขาไม่มีคือ telemacro โอ้โหผมแทบกราบครับผมบ่นไปในคลิปรีวิว Oppo Find X8 Pro ปีที่แล้วว่าแบบ Oppo คุณขาดอยู่ฟังก์ชันเดียวถ้าคุณใส่ฟังก์ชันนี้มาได้คู่แข่งอื่นๆในท้องตลาดจะปั่นป่วนทันทีนั่นคือ telemacro โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังก์ชัน telemacro ให้ดูนะครับเผื่อว่าคุณจะได้เห็นภาพว่า telemacro ของ Oppo Find X9 Pro เนี่ยมันเข้าใกล้ได้มากแค่ไหนนะครับเทียบกับ 17 Pro Max นะ อ่ะโอเคเปลี่ยนเลนส์ละมันต้องอยู่ประมาณนี้ประมาณเมตรหรือไม่ก็เมตรครึ่งโดยประมาณนะครับคุณดูของ Oppo นะเดี๋ยวผมขอเข้าใกล้ก่อน ของ Oppo Tele Macro ประมาณนี้ เดี๋ยวมา confirm ให้ว่าใช้เลนส์อะไรนะอ่ะสังเกตดูนะคำว่ากล้อง telephoto นะ อันนี้เป็นกล้องเลนส์หลักเลยเห็นไหม ห่างกันนิดเดียวเองตะกี้ นี่ อันนี้กล้อง telephoto คือผมขยับเข้าไปใกล้นิดเดียวอ่ะกลายเป็นเลนส์หลักเลยเห็นไหม คือผมขยับเข้าไปนิดเดียวอ่ะกลายเป็นเลนส์หลักเลย ก็เลยต้องถอยห่างออกมานะครับส่วนของ Oppo นี่ตะกี้เราน่าจะเห็นไปแล้วว่ามันเกือบจะถึงแล้ว และนี่คือความสามารถพิเศษครับของกล้อง telephoto เราสามารถที่จะถ่าย close up สินค้าเนี่ยได้ใกล้กว่ากันมากคุณนึกสภาพนะ Oppo คืออยู่ระยะประมาณนี้ จากตัวแบบ ส่วนของ iPhone ระยะ ประมาณนี้จากตัวแบบกล้อง telephoto ถึงจะทำงานนั่นหมายความว่าคุณสามารถจะถ่าย close up พวกของเล่นกระจุกกระจิกได้พวกจิวเวลรี่พระเครื่องหรืออะไรก็ตามแต่ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับสามารถเข้าใกล้ได้ขนาดนี้ไม่พอครับเนี่ยที่เราเข้าใกล้แบบเนี้ย เราว่ามันใกล้มากแล้วใช่ปะเนี่ยเราสามารถกดคูณเพื่อให้มันใกล้กว่าเดิมได้อีก แล้วคุณภาพก็ยังดีอยู่เห็นไหมเนี่ยคุณดูนะ ดูแล้วเทียบกันกับ iPhone คือคุณถ่าง iPhone ยังไงก็แบบ ไม่มีทางได้แบบเนี้ย คุณเห็นปะ ว่าคุณภาพมันต่างกันขนาดไหนอันนี้คือแตกไปแล้วอันนี้คือยังอยู่ครบเลยเพราะว่าเป็น telemacro ไง ประมาณนั้นยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณสามารถเอาเลนส์เสริมของเขานะครับที่เป็นบ้องๆยาวๆซึ่ง Oppo กับ Hasselblad ได้ร่วมงานกันแล้วก็เป็นครั้งแรกที่สมาร์ทโฟน Oppo นั้นสามารถใส่บ้องเลนส์เสริมแบบนี้ได้นะครับติดเข้าไประยะตั้งต้นจากเดิม 3x ก็จะกลายเป็น 10x ระยะซูมจากเดิมไกลสุดดิจิตอลซูมนะ 120x กลายเป็น 200x และถ้าเกิดว่าคุณซื้อแบบ combo set หรือว่าตัวเต็มคุณจะได้ทั้งตัวเคสคุณจะได้ทั้งตัววงแหวนครอบคุณจะได้ทั้งตัวบ้องเลนส์ซึ่งเป็นเซตที่ perfect มากสำหรับสมาร์ทโฟนตัวนี้อีกอย่างคือดีไซน์ของตัว grip แล้วก็ดีไซน์ของตัวบ้องเลนส์เนี่ยนะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับหรือพอคุ้นเคยกับแบรนด์ Hasselblad อยู่จะรู้เลยครับว่าเขา port DNA ของ Hasselblad มาให้เยอะมากบ้องเลนส์ของเขาที่ใส่มาให้ครับ Build Quality คือดีมากฝาปิดบ้องเลนส์เล็กๆที่ทุกคนไม่ค่อยใส่ใจกันมันเป็นฝาปิดแบบเดียวเลยกับเลนส์ของ Hasselblad แท้ๆส่วนคุณภาพในการถ่ายภาพจากบ้องเลนส์นะครับผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมนะถ้าใครอยากได้ระยะที่มันเป็นแบบระยะสัก 10x optical zoom อะไรแบบนี้ผมว่าพอใช้งานได้คืออาจจะไม่ได้แบบดีสุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาสำหรับบ้องเลนส์อยู่ในระดับบนๆไม่ได้ชนะแบบฉีกขาดแต่ก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นเขาทุกรุ่นที่ผมเล่นมานั้นส่วนใหญ่แล้วถ้าจะใช้งานก็แนะนำให้ ต่อเข้ากับตัวขาตั้งกล้องมันจะนิ่งมากกว่า หรือถ้าเกิดใครไปคอนเสิร์ตอาจจะต้องแนบแขนไว้กับลำตัวนิดนึง ลองดูตัวอย่างภาพที่เราไปถ่ายมาแล้วกันว่าคุณ happy ไหมจากเลนส์เสริมของเขา อีกเลนส์หนึ่งที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือเลนส์หลักนะครับ เลนส์หลักที่ให้มาเป็นความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ใหม่ ขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่มาก 1 ต่อ 1.28 นิ้ว เลนส์หลักครับแน่นอนตามสไตล์แบรนด์ Oppo ครับ สีสันดี character ดี ผิวสวย ถ่ายได้ทุกอย่าง มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยชอบ character ของแบรนด์ไหนมากกว่า ถ้าคุณชอบ character ที่มันสมจริงและยังสวยอยู่ สียังสดอยู่ การ blend สีทั้งเลนส์หลัก เลนส์ ultra wide เลนส์ซูม เลนส์กล้องหน้า อยู่ในกรุ๊ปเดียวกัน ไม่มีการกระโดดในเรื่องของตัว white balance หรือไม่มีการกระโดดในแง่ของโทนภาพ Oppo Find X9 Pro คือคำตอบ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากปรับแต่ง filter film look filter film look เยอะมาก ปรับได้ทั้งตอนถ่าย ปรับได้ทั้งหลังถ่าย หรือจะเป็นการเลือกระยะเลนส์ที่เลนส์หลักเนี่ยมีระยะเลนส์มาให้เลือกถึง 3 แบบ มี 23มิลลิเมตร35มิลลิเมตรแล้วก็ 47มิลลิเมตรแล้วแต่ว่าคุณชอบถ่าย portrait ด้วยระยะไหน ความเนียนของการ die-cut คนทั้งเลนส์หลักเลนส์ tele ผมให้ประมาณแบบโหอาจจะ 1 ใน 3 หรือ 1 ใน 5 ของโลกนะตอนนี้เลยที่ตัดขอบเนียนมาก ถ้าคุณชอบ skin tone แบบนี้ character แบบนี้ต้องมา Oppo จริงๆเว้ย นี่คือกล้องหลักที่เราไป test มาชอบมาก กับอีก 2 เลนส์ครับที่ใส่มาให้ใน gen นี้แล้วค่อนข้างโอเคเหมือนกัน ก็คือกล้องหน้ากับเลนส์ Ultra Wide ทั้ง 2 เลนส์นี้เป็นเซนเซอร์เดียวกัน และสามารถ auto focus ได้ทั้งคู่ มุมมองความกว้างครับถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยถือว่ากว้างมากกำลังโอเคเลยแต่ว่ากล้อง Ultra Wide เนี่ยผมว่ามุมมองความกว้างเนี่ยไม่ได้เยอะมากผมต้องบอกก่อนนะมันจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าคุณจะเอา Ultra Wide ที่กว้างแต่เซนเซอร์เล็กหรือคุณจะเอา Ultra Wide ที่เซนเซอร์ใหญ่แต่มุมมองแคบลงมานิดนึง Oppo อยู่แบบหลังครับคือถ้าเราไปถ่ายภาพเทียบกันมากับ iPhone หรือ Samsung ความกว้างเขาแพ้ทันทีแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอาไปถ่ายภาพในกลางคืนหรือแสงน้อยหรือย้อนแสงคุณจะพบว่า Dynamic Range หรือ Detail ของภาพหรือ Noise ที่เกิดขึ้นนั้น Oppo จะน้อยกว่า iPhone เพราะมันต้องแลกกันว่าคุณจะเอา feel ไหนนะครับจุดที่ผมชอบในเลนส์ Ultra Wide ของเขาน่าจะมาจากการที่เขาเนี่ยเวลาถ่ายคนสีผิวคนจะสวยอีกเลนส์หนึ่งก็คือกล้องหน้าอย่างที่เราเล่านะว่ากล้องหน้าเนี่ยกับกล้องหลังขนาดเซนเซอร์มันเท่ากันคือเป็นเซนเซอร์ JN5 คุณภาพที่ได้ดีมากถ้าเราเทียบกับ Oppo สมัยก่อนที่ยังเป็นกล้องหน้า 32 ล้านหรือ 16 ล้านอยู่ตัวนี้เป็น 50 ล้านซึ่งดูเหมือนความละเอียดก็เพิ่มมานิดนึงเนาะไม่ใช่ครับคุณได้ฟังก์ชัน Auto Focus คุณได้การเก็บเงา Dynamic Range คุณได้วิดีโอ 4K หรือการทำงานอื่นๆที่มันลึกลับซับซ้อนมากกว่าอีกอย่างคือคุณสามารถที่จะถ่ายได้ 3 ระยะจากกล้องหน้ามีประโยชน์อะไรมีประโยชน์เวลาเราไปถ่ายเซลฟี่กรุ๊ปกับเพื่อนๆหรือกับครอบครัวนี่คือ character ของเขาเราดูอย่างภาพที่เราถ่ายมาแล้วกันนะครับว่าคุณชอบหรือเปล่าอีกฝั่งหนึ่งครับก็คือการเอาไปถ่ายวิดีโอซึ่งผมเองก็ไม่คาดคิดว่างานวิดีโอของ Oppo นั้นจะดีขนาดนี้แต่ก็มีบางจุดที่เป็นจุดพิจารณาเหมือนกันอย่างแรกเลยนะเลนส์หลักกับเลนส์ tele สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 120 frame rate ได้โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองถ่าย slow motion แบบ 4K 120 กันแล้วก็ถ่าย log file ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าก่อนอื่นครับให้เห็น setting ที่มันต่างกันก่อนของ iPhone 17 Pro Max เนี่ยนะครับถ้าเป็น 4K 120 คุณจะถ่ายได้แค่เลนส์หลักที่ crop เข้าไปเห็นไหมแต่คุณยังไม่สามารถใช้เลนส์ซูมของเขาได้ส่วน Oppo Find X9 Pro ครับคุณได้ 2 เลนส์เลนส์ที่ 1 คือเลนส์ 1x กับอีกเลนส์คือเลนส์ 3x ใช่คุณสามารถเอาเลนส์ 3x ตัวใหม่ของเขาอะมาถ่าย 4K 120 ได้แล้วมันจะ slow motion สวยมากๆครับแล้วคุณดู depth ข้างหลังอะคือ depth นี่คือคนละเรื่องเลยครับกับเลนส์ซูมทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกัน อ่ะนี่กับไอ้นี่คุณดูนะคือเลนส์หลักมันก็มี depth อยู่แล้วเว้ยแต่ว่าเลนส์ซูมอ่ะคือมันเข้าใกล้ได้ทำ tele macro ได้เนี่ยส่วนของ iPhone ครับคุณลองดูนะ จึ๊บ เห็นไหมแล้วก็ต้อง crop in sensor เข้าไปปื๊ดอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบใช้งาน feel ไหนนะแต่เนี้ยคือเข้าใกล้ไม่ได้ เห็นปะเข้าใกล้ปุ๊บมันก็จะเบลอเลย เห็นไหม มันก็ต้องมีระยะถอยออกมาแต่ของ Oppo นี่คือถ้าเกิดคุณกด 3x แล้ว slow motion น่ะคุณดูดิคือ 10 เซนครับจ่อตาไปได้เลยแล้วถามว่ามันมีประโยชน์อะไรที่เราต้องถ่าย slow motion แบบ 4K 120 หรือว่าอะไรพวกนี้ใช่ปะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะผมแค่ pan ซ้าย pan ขวานะเดี๋ยวคุณดูผลลัพธ์นะนี่คือผมลากแบบลากโง่ๆเลยนะ5 วิพอ จุ๊บเดี๋ยวคุณลองดูผลลัพธ์นะว่าเป็นยังไง นิ่มเลย เห็นไหมนิ่มเลยแล้วมันก็แบบ ดู depth ดิ โหแบบ สุดมากครับคนทำหนังคนทำโฆษณาหรือพวกเราที่เป็นนักรีวิวต้องถ่าย insert สินค้า คุณถ่ายโง่ๆยังไงก็ได้ครับปืดขึ้นปืดลงก็ได้สวยไหม สวย แล้วเข้าใกล้ได้ด้วยเมื่อก่อนเลนส์ tele มันเข้าใกล้ไม่ได้ครับอันนี้คือ10 เซนครับ เดี๋ยวผมปาดขึ้นปาดลงให้ดูนะให้ดูนะ ชึบ นี่มือผมสั่นนะแต่คุณดูนะคุณดูผลลัพธ์นะเพราะมันเป็น 4K 120 มัน slow ไปได้ประมาณแบบ5 เท่า 10 เท่าอยู่แล้วคุณดู โอ้โห นุ่ม ลื่นคุณภาพก็ดี อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำได้แล้วผมชอบมากคือการถ่ายแบบ log ไฟล์ได้นะครับถ้าอยากถ่าย log ไฟล์ก็ต้องไปที่ Video Pro นี่ Video Pro นะแล้วก็เปิด log นะครับ log เนี่ยถ้าเราเวลาเราถ่าย log บางทีเรามองไม่เห็นนะว่าแบบเอ้ยฉากที่เราถ่ายสีเวลาพรีวิวจริงๆแล้วเป็นยังไงคุณเปิด LUT ได้ LUT ก็จะมี2แบบอีกบางคนทำงานแบบ HLG บางคนทำงานแบบ Rec 709อย่างผมทำงานกับ Rec 709 ผมก็เปิด LUT S อย่างผมทำงานกับ Rec 709 ผมก็เปิด LUT Rec 709 ไว้ ผมไม่รู้สึกเลยว่านี่คือภาพ log แต่ว่าไฟล์ที่ออกมาเป็นไฟล์ log เดี๋ยวคุณลองดูนะเดี๋ยวคุณลองดูนะผมขอลองแบบ 3x เข้าไปดีกว่าเหมือนเดิม เห็นไหม นี่ไฟล์ 3x นะปั๊บแล้วเดี๋ยวผมไปกด play ให้ดู เป็นสี log แต่ตอนที่มันพรีวิวอ่ะมันเหมือนมันช่วยเราว่าแบบสีมันจะได้ไม่เพี้ยนมากใดๆเอิงเอยแล้วผมลองแล้วนะในโปรแกรมตัดต่อคุณสามารถแก้สี log ของเขาง่ายๆด้วย log ของ Pana log ของพวก Alexa หรือว่า log ของพวกไฟล์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้แล้วกันว่าแก้ LUT แล้วเป็นยังไงแต่ว่านี่คือไฟล์ log ที่คุณสามารถใช้งานได้แล้วก็มี histogram กับตัว audio meter มาให้เราเปิด LUT ได้สวยงามมากนะครับสวยงามมากอีกอย่างหนึ่งที่ Oppo เขาบอกมาในหน้า Website ของเขาเขาบอกว่าวิดีโอของ Oppo ได้รับ Certify จากมาตรฐานกลางก็คือ ACES ในการถ่ายไฟล์ log ว่าไฟล์ log ของเขาเนี่ยสามารถเอาไปทำงานได้จริงๆจุดพิจารณาในการทำงานวิดีโอระดับโปรสำหรับผมนะมีอยู่แค่เรื่องเดียวมั้งคือไม่สามารถ add LUT พิเศษเพิ่มเติมไปได้คือต้องใช้ LUT ของเขา2อันในอนาคตถ้าใส่ LUT เพิ่มเติมไปได้ผมจะให้คะแนนเยอะกว่านี้แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วในการถ่ายวิดีโอโปรของเขาส่วนการใช้งานวิดีโอควบคู่กับบ้องซูมแล้วก็การถ่ายคอนเสิร์ตอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง feel เหมือนกันที่เอ้ยมันทำมาได้ดีกว่าที่คิดว่ะวิดีโอโดยปกติของเขาอะซูมไกลสุดจะได้อยู่ที่ประมาณ 18x ซึ่งแพ้ A25 Ultra แพ้ 17 Pro Max ในแง่ของระยะซูมแต่ความคมชัดที่ออกมา ส่วนตัวผมนะความคมชัดที่ออกมาผมว่าสู้ได้แบบสบายเลยมันคมชัดจนถึงขั้นที่ว่าแบบเฮ้ยเอามาใช้งานได้จริงจังนะสำหรับ 4K 60 เดี๋ยวเราให้ดูตอนที่เขาซูมวิดีโอนะว่า Oppo มันนิ่งกว่าของ iPhone ยังไงนะครับ เราสไลด์ไปหาตุ๊กตุนนะ ของ iPhone เนี่ยจะซูมได้ไกลกว่านะครับประมาณ 24x ของ Oppo เนี่ยประมาณ 18x แต่คุณดูความนิ่งดินี่ผมลองแกล้งสะบัดนะนี่ผมลองแกล้งสะบัดนะ คุณดูของ iPhone ของ Oppo คือมันจะล็อกแบบค่อนข้างนิ่งอ่ะอันนี้คือขยับนิดเดียวก็ไปละแต่ของ Oppo มันจะล็อกนิ่งกว่าคนนึงเนี่ยจะพยายามตามมือผู้ใช้อีกคนนึงจะพยายามล็อกเป้าหมายตรงกลางไว้ซึ่งมันก็ดีเสียนคนละแบบนะครับบอกก่อนนะว่าดีเสียนคนละแบบแต่ว่าให้เห็นว่าถ้าเราแกล้งเขาจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงเผื่อว่าเราไปอยู่คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันจะได้เห็นความต่างอีกอย่างหนึ่งที่เขาใส่เพิ่มเติมมาให้สำหรับโหมดเวทีของเขานะก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสเสียงนักร้องได้มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาอันหนึ่งครับเป็นรูปคล้ายๆกับเสียงเขาเรียกว่าฟังก์ชันลดเสียงร้องประสานหรือในความหมายจริงๆตอนเลือกไปใช้งานมาครับมันจะลดเสียงกรี๊ดของคนข้างๆเราเหมือนเขาจะใช้ไมค์ครับเจาะไปตรงกลางมากที่สุดแล้วก็ให้ไมค์ข้างๆซึ่งเมื่อก่อนจะเก็บ ambient กลายเป็นลด ambient ลง feel มันจะประมาณนั้นกับอีก part หนึ่งครับอันนี้น่าสนใจเหมือนกันการใช้งานทั่วไปกับการใช้งานแบตเตอรี่ของเขานะครับอย่างแรกเลยนะดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนะครับจากเดิมเนี่ยเขาเอากล้องไปไว้ตรงกลางเพราะว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปเนี่ยถ้าเป็น Android เรือธงนะมันก็ต้องเน้นกล้องเน้นแบบการถ่ายรูปอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นข้อจำกัดว่าถ้าคุณเน้นกล้องหรือคุณมีกล้องเยอะมากๆการวางกล้องไว้ตรงกลางเนี่ยมัน comfort มากๆในการออกแบบดีไซน์ปีนี้ Oppo มีการลดจำนวนเลนส์ periscope ลงแล้วก็พยายามย่อให้เลนส์เทพๆของเขาเนี่ยเล็กมากที่สุดเพื่อที่ว่าจะทำให้เวลาจับถือแล้วเนี่ยมันสบายมือที่สุดแล้วก็มีพื้นที่ในการใส่แบตเตอรี่เพิ่มจนมาเป็นที่มาของดีไซน์แบบนี้นะครับซึ่งมีผลดีมากๆครับทั้งการจับถือใช้งานทั่วไปหรือจะเป็นการใช้งาน wireless charge มันจะติดง่ายกว่าเดิมมากอันนี้คือเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยอีกอย่างหนึ่งนะที่เขาเปลี่ยนไปในเจเนอเรชันนี้ก็คือเรื่องของตัวหน้าจอที่เปลี่ยนมาเป็นหน้าจอแบนเรียบร้อยแล้วนะครับพอเปลี่ยนมาเป็นจอแบนครับก็ไม่ได้เป็นจอแบนธรรมดาเป็นจอแบนที่ขอบหน้าจอบางมากแล้วก็เป็น panel หน้าจอที่ดีกว่า gen ที่แล้วมากๆด้วยในแง่ของการลดความสว่างหน้าจอได้ต่ำสุดแล้วก็ถนอมสายตามากขึ้นโอเคละความสว่างสูงสุดถ้าเราไปดูเลขเหมือนตัวนี้จะน้อยกว่าตัวที่แล้วแต่ผมบอกเลยว่าใช้งานจริงความรู้สึกผมนะสว่างกว่าเดิมเอาอยู่ทุกสถานการณ์นอกเหนือจากดีไซน์ที่เปลี่ยนไปแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในเจเนอเรชันนี้ที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของ Oppo Find X8 Pro ปีแล้วเนี่ยยังไม่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์ด้วยซ้ำไปจนกระทั่ง Oppo Find X9 Pro ครับแบตเตอรี่ให้มา 7,500 มิลลิแอมป์เอาไปดูหนังมา 1 ชั่วโมงเป็นความละเอียด 4K ด้วยนะแบตเตอรี่ลดไป 4% เอาไปเล่น TikTok มา 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 6% เอาไปถ่ายวิดีโอ 4K 60 frame rate มา 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 17% เอาไปเล่นเกม PUBG Mobile มา 1 ชั่วโมงลดไปประมาณ 20% นี่คือ feeling การใช้งานแบตเตอรี่ที่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าน่าจะเป็นที่สุดอีกหนึ่งรุ่นในท้องตลาดณช่วงเวลานี้สำหรับเรือธงที่ให้แบตมาเยอะแล้วอึดจริงๆ อีกอย่างหนึ่งนะที่ปีนี้ผมชอบคือ Wireless Charge กับ Fast Charge นะครับ Fast Charge เนี่ยเท่าเดิมเลยนะ 80 วัตต์ Wireless Charge รองรับได้ถึง 50 วัตต์ แต่รองรับโปรโตคอลอื่นนอกเหนือจาก SuperVOOC SuperVOOC เนี่ยมันเร็วโคตรๆอยู่แล้วครับทุกคนรู้แต่ว่า PPS กับ PD เมื่อก่อนไม่รองรับหรือถ้ารองรับไฟก็น้อยมากปัจจุบันครับ PPS 55 วัตต์ PD 55 วัตต์ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันคือ AI ที่เขาใส่มาให้ AI ที่เขาใส่มาให้เนี่ยนะครับมันมีความพิเศษหลายอย่างมาก ทั้งใช้งานทั่วไป ทั้งการใช้งาน Gallery และก็การใช้งาน Gemini ที่มันสามารถ cross app ได้แล้ว เขามีปุ่มมาให้ 1 ปุ่มในปีนี้ที่มันคล้ายๆกับปุ่ม Action Button รวมถึงเราสามารถไป custom เพิ่มเติมได้อีกนะ แต่ว่าปุ่มเนี้ยถ้าเป็นของ Oppo เนี่ย Oppo จะใช้ชื่อว่าปุ่ม Snap Key ปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไร ปุ่มนี้เอาไว้ใช้ในการสั่งงาน Personal AI ที่ชื่อว่า AI My Space ซึ่งเป็น AI ตัวใหม่ล่าสุดของ Oppo เขา Feeling ถ้าให้เปรียบเทียบมันจะคล้ายๆกับการที่ว่าคุณเนี่ยมี AI ส่วนตัว 1 คนที่ไม่ปะปนกับใครเลย คุณสามารถเก็บทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสียง text capture หน้าจอ หรือข้อมูลใดๆก็ตามแต่ที่คุณหาอยู่ในช่วงนั้นเก็บไว้ใน space ส่วนตัวของคุณได้ แล้วข้อมูลนี้จะไม่รั่วไหลไปไหน การใช้งานของมันมีอยู่ 3 แบบ เคสแรกที่เราสามารถใช้งานได้เลยคือเราเข้าเว็บไซต์อะไรบางอย่าง แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ดีนะ เราอยากเซฟเก็บไว้ทำงานต่อในอนาคตเรากดปุ่ม snap key ปั๊บก็จะทำการคล้ายๆกับ capture หน้าจอตรงนั้นนะแล้วเก็บไว้ในตัว AI My Space แล้วถ้าเกิดว่าคุณแคปหลายๆหน้า AI My Space ก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาต่อกัน แล้วคุณสามารถกดเข้าไปดูใน AI My Space ได้ว่าเฮ้ยเนื้อหาที่เราแคปไปเนี่ยมันคืออะไร อย่างนี้ก็จะเป็นสรุปข้อมูล AI นะ มีแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นนะ ภาพเบื้องหลังเป็นอะไร ใส่แฮชแท็กอะไรบ้างเวลาอยากจะค้นหาเพิ่มเติมต่อ และก็มีการสร้างคำถามเพิ่มเติมได้ด้วย ทุกอย่างที่เราถามเนี่ยนะครับมันจะมาจากข้อมูลที่เราแคปเท่านั้น มันเหมือนกับเป็น personal AI ของเราเลย เราอาจจะมีแบบข้อมูลเอกสารความลับใด ๆ ของเราอะไรเงี้ยแคปแคปแคปเก็บไว้ มันจะเก็บอยู่ในตัว AI My Space ของเรา หรือจะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือกดค้างเพื่อบันทึกเสียง เช่น วันนี้ผมจะเดินทางไปเจอเพื่อนๆ เพื่อกินเลี้ยง โดยเพื่อนๆที่ไปมีทั้งหมด 5 คน ชื่อนาย A นาย B นาย C นาย D แล้วก็นาย K วันที่เราจะไปเจอกันคือวันอาทิตย์ทุกคนพร้อมเพรียงกันเวลา 18 นาฬิกาพาเงินมาคนละ 100 บาท แล้วผมก็กดวาง เสียงที่ผม record ไปตะกี้ครับ จะไปอยู่ใน AI My Space แล้วก็เขาจะสร้างกิจกรรมให้กับเราได้ อย่างเช่นวันนี้มันบอกว่ามีกินเลี้ยงเวลา 18 นาฬิกาให้กดเพิ่มไปไหมในตัว Google Calendar หรือว่าในปฏิทินของเรา เรากดเพิ่มปั๊บ ตรงนี้ก็จะไปอยู่ในปฏิทินของเราเลย เสร็จแล้วแตะเพื่อดูข้อมูลในปฏิทินปั๊บนี่มาแล้ว ให้แจ้งเตือนไหมใดๆเพิ่มเติมกินลงกินเลี้ยงอะไรเงี้ยได้หมด นี่คือสิ่งที่เขาสามารถทำได้กับตัว AI My Space และถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปสู่พื้นที่นี้แบบไวๆ เราดับเบิลคลิกแก๊กๆก็จะเข้าสู่ AI My Space อีกอันหนึ่งที่ต่อกันมาเลยจาก AI My Space คือ Gemini Cross App ได้แล้ว อย่างที่ผมลองมากับทีมงานคือ เราสั่งให้ AI ของ Gemini หาข้อมูลสเปคของรุ่นนี้ แล้วก็ให้มันไปเก็บไว้ในตัว AI My Space ของ Oppo มัน cross กันได้ ซึ่ง Gemini ปกติเราจะไม่สามารถ cross app ได้ มีแค่ไม่กี่แบรนด์เท่านั้นครับที่ได้ทำงานกันแบบใกล้ชิด Oppo เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ในเจเนอเรชันนี้น่าจะเป็นเจเนอเรชันแรกที่สามารถ cross app จาก Gemini ไปสู่ AI My Space ได้ กับอีก AI หนึ่งครับที่ Oppo เขาเก่งมาก ๆ อยู่แล้วใน gen ก่อนหน้านะครับ แล้วก็ปีนี้เก่งขึ้นกว่าเดิมก็คือตัว AI Editor หรือว่า AI ที่อยู่ในแกลเลอรี่รูปภาพของเขานะครับ สิ่งที่เคยมีอยู่แล้ว อย่างเช่น AI Recompose AI Eraser การถ่ายภาพให้สมบูรณ์แบบหรือว่า Best Shot ของเขานะครับหรือว่า Upscale 4K Unblur ลบแสงสะท้อน พวกนี้ยังมีมาให้ครบอยู่เหมือนเดิม ใช้งานได้ดีโคตรๆเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมมาคือ AI Relight หรือว่าตัว AI ที่ช่วยจัดแสงใบหน้าของเราใหม่ กดปุ๊บ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ AI ของ Oppo เขาจะวิเคราะห์ใบหน้าของเรา วิเคราะห์แสงในฉากนั้น แล้วก็มาจัด compose ให้เราว่าเฮ้ยแสงไฟเนี้ยแสงไฟที่ตัวบุคคลเนี่ยควรจะเพิ่มเป็นแบบไหน เขาจะปรับมาให้ในระดับหนึ่ง feeling คล้ายๆกับแอป Meitu ที่เราต้องเสียตังค์ซื้อ Pro ในการจัดไฟอ่ะไอเนี่ยฟรี หรือจะเป็นคนที่แบบว่าชอบ AI Eraser จริงๆแล้วผมว่าไม่ต้องพูดเยอะหรอกฟังก์ชันเนี้ยเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า AI Eraser ของ Oppo มันเก่งมาก ปกติเราต้องไปนั่งวงใช่ปะอันนี้คุณกด1จึ๊กแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เลยว่าแบบมีคนอยู่กี่คนในภาพคุณดูนะ คนที่หลบอยู่ตามขอบตามมุมอ่ะมันเจอหมดเลยเว้ยเจอเสร็จปุ๊บใช่ปะคุณกดลบทั้งหมดภายใน 3 วิครับริบหายต้อย คมชัดเนียน หรือจะเป็น AI ที่อยู่ในแอป Note แอปจดบันทึกแอปแปลภาษาทุกอย่างยังมีมาให้เหมือนเดิม และก็ดีขึ้นกว่าเดิมครับ อย่างเช่น AI สรุปข้อความในแอป Note AI สรุปข้อความแล้วก็แปลภาษาบันทึกเสียง หรือจะเป็น AI Voice Script ที่สามารถที่จะบันทึกเสียงในแอปที่เราดูอย่างเช่น Netflix YouTube อะไรเงี้ยแล้วแปลภาษาให้เราแบบเรียลไทม์ฟีเจอร์เนี้ยยังมีอยู่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับก็มีหนึ่งฟีเจอร์ครับที่น่าสนใจเหมือนกันคือตัวเขาเนี่ยเป็น Apple Friendly Oppo มี O Plus Connect ครับไปติดตั้งใน iPad หรือใน iPhone ของคุณ ส่งผ่านข้อมูลกันได้ เหมือนกันเลยกับ AirDrop น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ครับ ที่ส่งข้อมูลให้กับ iPhone ได้แบบว่าไม่ต่างกับ iPhone ด้วยกัน หรืออีก feel หนึ่งคือสามารถรีโมท MacBook จากที่ไหนของโลกก็ได้ ผมชอบฟังก์ชันนี้มาก แล้วก็ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวเลยมั้งที่สามารถทำแบบนี้ได้แบบ 100%คือ Find N5 Oppo Find 9 Pro สามารถทำแบบนั้นได้ด้วย น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนตัวที่ 2 ของ Oppo เลยนะที่ทำแบบนี้ได้ ก็มีหนึ่งคำถามครับที่เพื่อนๆทางบ้านชอบถามผมมาเฮ้ยพี่ราคามันขนาดเนี้ยมันได้อัปเดตกี่ปีกัน Oppo Find 9 Pro ครับมาพร้อมกับ Android 16 ครอบทับด้วย Color OS 16 ตัวเขาการันตีงานอัปเดตซอฟต์แวร์นาน 5 เวอร์ชันสำหรับ Android เวอร์ชันนะ แล้วก็ Security Patch อีก 6 ปี ดังนั้นผมว่าคุณสามารถซื้อไปแล้วใช้งานได้ยาวๆเลย แล้วก็การรับประกันตัวเครื่องแบบพรีเมียมก็คือเสียเปลี่ยนใหม่ภายใน 180 วัน ถ้าเกิดปัญหาจากซอฟต์แวร์ หรือจะเป็นตัวเครื่องที่ทนทานมากกว่าหลายๆแบรนด์ Oppo Find 9 Pro IP68 IP69 อีกอย่างหนึ่งด้วยนะที่ผมชอบตอนที่เอาไปใช้งานทั่วๆไป ก็คือการเอาไปดูหนังฟังเพลง การดูหนังฟังเพลงเนี่ยผมชอบมันสามารถที่จะถือมือเดียวแล้วดูหนังได้แบบสบายๆ สีสันหน้าจอดีครับ ดูนานๆไม่เมื่อยสายตาแล้วก็จอสว่างลำโพงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ เรื่องมิติเสียงเรื่องอะไรเงี้ยผมให้ผ่านเลย ความดังเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังเวอร์ๆแล้วก็มิติเนี่ยผมว่าเป็นรอง iPhone อยู่นิดนึง แต่ถ้าเทียบกับคำว่าเรือธงแบบนี้ผมรับได้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบด้วยนะก็คือ storage มันให้มาเยอะมาก Oppo Find X9 Pro เวอร์ชันที่ขายในไทยเนี่ยครับมีอยู่ความจุเดียวเลยคือรุ่น RAM 16 Storage 512 กิกมันเป็นตัวที่เรียกว่าจบได้เลย และถ้าเป็นสาย production เหมือนผมอย่างเงี้ยเฮ้ยกล้องมันถ่ายรูปดีว่ะ ส่งผ่านข้อมูลไวไหมพี่ พอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเป็น USB 3.2 Gen 1 แล้ว Copy ข้อมูลไว ส่งผ่านข้อมูลไว สุดท้ายนะครับก็จะเป็น part ของ performance สมาร์ทโฟนเรือธงในปัจจุบันนี้ performance เราไม่ต้องเป็นห่วงกันอยู่แล้ว Oppo Find X9 Pro เนี่ยผมได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวในไทย แล้วก็ได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวใน global ดังนั้นความแรงในวันนี้คือความแรงขั้นพื้นฐานที่สุด เพราะยิ่งคุณอัปเดตไปเรื่อยๆ ความ stable จะนิ่งขึ้น แล้วก็มันจะแรงขึ้นกว่านี้อีก แต่ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าณวันนี้ผม test นะ AnTuTu 3,330,000 เยอะแค่ไหนผมว่าหัวแถวแล้วแหละ ยังไม่พอนอกจากความแรงแล้ว Oppo ยังมีการใส่ฟังก์ชันบางอย่างที่ทำให้ตัวเขาโกงกว่าคนอื่นในการใช้งาน High Performance อย่างแรกคือโหมดเกม โหมดเกมเขาทำอะไรได้บ้าง 1. คุณสามารถที่จะ bypass charging ได้ หรือว่าชาร์จไปเล่นไปได้ 2. คุณสามารถเลือกโหมดในการเล่นเกมได้ว่าคุณจะเล่นเกมแบบประหยัดพลังงาน สมดุล หรือโหมดเกมเมอร์ 3. คุณสามารถที่จะเปิด frame rate เพิ่มพิเศษให้กับเกมเกมนั้นได้ ถ้ามันรองรับ เช่น คุณเล่น 60 เฟรมอยู่แล้วคุณอยากเล่น 90 อ่ะ คุณกดแปะเดียวขึ้นไปเลย 90 หรือคุณอยากเพิ่มความละเอียดให้กับเกม เช่นบางเกมเนี่ยบางทีเราเห็นมันแบบเกมมันกราฟิกหนักอะไรเงี้ย มัน render แค่ 720p คุณกด 1 ปึ๊กกลายเป็น 960p หรือ 900p ให้กับคุณได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับที่ทำให้มือถือ Oppo โกงมากๆ ตอนนี้เราเล่นเกม เกมที่เราไป test มาเนี่ยเอาจริงนะลื่นทุกเกม ผมไม่รู้จะบรรยายเกมไหนดีครับ RoV กับ Mobile Legends Bang Bang ถ้าเมื่อไหร่เกม RoV มันเปิด 120 frame rate ได้ มันลื่นแน่นอน เพราะผมไปเล่นกับ Mobile Legends Bang Bang มา 110 นิ่ง เกาะทั้งเล่นไปบันทึกหน้าจอไปไม่มีปัญหาตรงไหนเลย ในการเล่นเกมระดับกลางๆแบบนี้ อีกเกมหนึ่งที่ไปลองมาก็จะเป็น PUBG Mobile กับ Delta Force PUBG Mobile กับ Delta Force ก็สบายๆหายห่วง เปิดสูงได้ เปิดกราฟิก 120 ได้ อย่าง PUBG Mobile เนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยมาก ลื่น smooth เปิดแทรก frame rate ได้ เปิด upscale ภาพได้ เปิดฟิลเตอร์ได้ มีโหมด boost เสียงเท้าในเกม PUBG ด้วย โกงแล้วโกงอีกโกงต่อ <laughs> ลื่นครับ เกมระดับกลางๆ ค่อนมาทางสูงอย่าง PUBG Delta Force 10 10 เอาไป ไม่รู้จะติตรงไหน แยกเสียงซ้ายขวาดีโคตร น้ำหนักการจับถือดีดีความร้อนสูงสุดตอนที่เราเล่นเกมเบาๆแบบนี้ครับ อยู่แค่ประมาณแบบ 45-46 องศา ไม่เกินนี้ครับ อีกเกมหนึ่งที่ไปลองมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจเหมือนกันนะ ก็คือ Genshin Impact Genshin Impact frame rate นิ่ง แล้วก็เกาะมาก 60 นิ่งกริบเลย เล่นมา 10 นาที 20 นาที ไม่มีปัญหา ผมว่าใครที่เอาไปเล่นเกมระดับสูงเวอร์ๆอย่าง Genshin Impact คุณจัดได้เลยครับ AnTuTu เกิน 2 ล้านมาเนี่ย Genshin ก็นิ่งแล้ว แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเราไปลงดัน คือเราไปลงบอส คือปรับสุดทุกอย่างที่มันจะปรับได้แล้วครับ มันลื่นมาก กับอีกเกมหนึ่งที่อยู่ใน range เดียวกันกับ Genshin Impact ก็คือเกม Honkai Star Rail Honkai Star Rail เนี่ยผมว่าเกมมันยัง optimize กับชิปตัวนี้ยังไม่ดีนะ เพราะว่าชิปตัวนี้มันเพิ่งเปิดตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ตัวเขาสามารถแก้ไขได้ คือใช้โหมดเบิ้ล frame rate แทรกเข้าไป Honkai Star Rail เนี่ยผมจำได้ว่าเราเล่นได้แค่ประมาณ 60 เฟรม แล้วก็ 60 frame rate มันไม่ค่อยเกาะเพราะตัวชิปมันยังไม่ optimize ให้กับเกม แต่พอเรามีฟีเจอร์แทรก frame rate จากเดิมที่เราเล่นอยู่ที่ประมาณแบบ 40 เฟรม 50 เฟรม มันเบิ้ลคูณ 2 ขึ้นไปให้เป็น 90 เฟรม frame rate เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 80 70 อยู่ประมาณนี้ซึ่งก็ลื่นมากๆ เอาเป็นว่าทุกเกมที่ผมไปลองเล่นมากับทีมงาน ไม่มีเกมไหนเลยที่มันเอาไม่อยู่ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วกับสมาร์ทโฟนที่เป็น Dimensity 9500 บางตัวจะเย็นกว่านี้ ตัวนี้มันจะร้อนกว่าเพราะเครื่องมันบาง คุณลองดูกราฟความร้อนที่เราไป test มาครับ ตอนที่เราเล่นเกมความร้อนก็ยังไงก็ไม่เกิน 47 องศานะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ซึ่งความร้อนที่เราไป test มาตอนที่เราเล่นเกมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา มันจะไปมีปัญหาความร้อนหนักๆ เอาตอนที่เราไป run stress test ซึ่งปกติเราไม่ได้ใช้งานอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว กับตอนที่เราไปใช้พวกแบบถ่ายวิดีโอ 4K 60 กลางแจ้งไอ้อย่างนั้นน่ะความร้อนสูงสุดจะเห็นได้อย่างชัดเจน สูงสุดที่ผมเคยวัดได้นะ อยู่ที่ประมาณ 52 องศา ในการเอาไปถ่ายวิดีโอ 4K ต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง โดยสรุปในฝั่งของการใช้งาน High Performance ส่วนตัวผมนะ ถ้าจะไปเล่นเกมสบายหายห่วง แล้วก็ชอบมากๆ ก็คือความร้อนตอนเล่นเกมจริงๆอ่ะไม่ร้อนเท่ากับเราไป run stress test หรือไปถ่ายวิดีโอ 4K 60 แบตเตอรี่ตอนนี้เราเล่นเกม ถ้าเป็นเกมเบาๆ อย่างเช่นพวก RoV หรือว่า Mobile Legends Bang Bang อ่ะน้อยสุดที่ผมเคย test มากับ Mobile Legends Bang Bang 1 ชั่วโมงนะลดไป 13% อึดมากในบรรดาเรือธงนี้น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆแล้วในการเล่นเกมนี้แบบ120แล้วแบตลดน้อยแค่นี้ส่วนเกมอย่าง Genshin 1 ชั่วโมงลดไปประมาณ 16% ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อึดมากอยู่ดีก็ใครจะเอาไปเล่นเกมนานๆจัดได้เลยครับนี่คือทั้งหมดครับที่ผมไปเจอมากับ Oppo Find X9 Pro สมอย่างที่เราบอกแต่ตอนแรกเลยว่าแบบมือถือตัวนี้มันคือตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Oppo ผมไม่เคยเล่นมือถือ Oppo ตัวไหนเลยที่แบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้สมบูรณ์แบบทั้ง part performance สมบูรณ์แบบทั้ง part ใช้งานทั่วไปสมบูรณ์แบบทั้ง part ของการใช้งาน High Performance คือทุกอย่างที่คุณกำลังหวังในมือถือเรือธง1ตัวมันตอบสนองเราได้หมดและด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางระหว่าง2โลกคือโลกของ Android ที่มันทำได้ดีมากๆอยู่แล้วกับโลกของคนที่ใช้ iPhone อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนมาใช้ Android สักตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราปรับตัวง่ายใครที่แบบว่าอยากจะลองใช้งานดูแล้วมาจาก iPhone เลยครับผมว่าปรับตัวไม่นานส่วนราคาความจุแล้วก็ของแถมเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้แล้วกันนะครับสำหรับ Oppo Find X9 Pro นะในรุ่น RAM 16 Storage 512 GB ราคาเต็มจะอยู่ที่ 42,999 บาทช่วงแรกเนี่ยจะมีมาให้เลือกก่อน2สีคือสีขาวแล้วก็สีดำแต่สีแดงที่ทุกคนเห็นกันในงานเปิดตัวแล้วก็ในหน้าแฟนเพจของ Oppo อ่ะเดี๋ยวกำลังจะตามหลังมาใครชอบสีแดงรอไว้ก่อนใครที่แบบว่าชอบสีขาวหรือสีดำไปจัดได้เลยที่ช็อปใกล้บ้านใครอยากดูเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับ Oppo Find X9 Pro สามารถมาคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ตั้มกับ Oppo Find X9 Pro ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ